ไป ตามมานี่เร็วหลบแดดเร็ว
จักท่วง
ใครเยอะ เดินนาเอาให้ลุงพี่เดินนาให้หน่อยไป หลบแดดไปลูกไป
ซินเจียอยู่
เอามาให้แม่
ซีนี่ใช่
ก็ได้
นาริตา
แค่เราอยู่ไหน มาแล้วบอกว่าเอาติ
พ่อมา
ไม่ว่า
ตามมาจะไม่มาเลย ได้เห็นไหม
เกียวเกียว
เห็นไหม
จุดได้ยัง
ยังกัน
เกียวเกียวเอาคือไห้ตาออกตา
เห็นตาเห็นตา นี่ไงพี่ตาไง พี่ตาไง พี่ตาไงอาจริงดิ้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 งกระจุบ โอ้ย อ่ะ ถ่ายรูปจุ๊ถ่ายรูปจุ๊
กี่พันหลอเนี่ย
เออกล้องน้ำตาลนิด อ่ะอยู่นี่ค่ะ
โอ้เกียวเกียวอย่ารอนะมานี่เกียว โอ้ยก็ไห้
ใครล่ะ เดี๋ยวมึงแย่หรอใคร
รอแล้ว เคมานี่ไง
เอาน้ำตาลน้ำตาล
นาริตาดูกล้องดำค่ะ
พี่ตาพี่ตาพี่ตา
นาริตา
ป่ามาแล้วป่าเดี๋ยวมาแล้ว
เกียวครับมาดิหาป้า
ท่าให้ละ
อือ
โอเคแม่ไปไหนอะ
ไม่รอลูกไม่รอแม่ไป
เดี๋ยวจุดธูปเอาหลานให้พี่
โอเคถ่ายรูปหนึ่งก่อนรูปหนึ่งก่อน มา
ยัน
มองกล้องค่ะอย่าเพิ่งจับน้องมองกล้องก่อน
วันจูจีค่ะเกียว
เย้
เอ้ยตาในแต่ยิ้มด้วยในแต่ยิ้มด้วยค่ะยิ้มสิลูกยิ้มสิยิ้ม
เดี๋ยวน้ำตาลน้ำหวานไปจุดทูบแล้ว
โอเคไปไป
ไอ้บิ๊กไอ้บังรอดบังเลิศไม่ไหนมา
ไป
ไปจุดก่อนเลยไป ไปจุดก่อนไป
ก่อนอีกแล้ว
ถ่ายอยู่
เดี๋ยว
ถ่ายคลิปไอ้บิ๊กรถถ่ายคลิปไอ้บิ๊กรถ
โอ้ตาย
นั่น
จุดจุด
นั่นนะลูก
โอ้ยรอดเลยอยากจะไปให้นั่งอยู่ไม่ต้องพูดไม่เลย ไม่เพิ่นเลย
ได้ไหม ไม่ครับเป็นแบบนี้ น้ำตาลไปจุดให้ยาย เอาเดียวอันเดียวแม่อันเดียว จุดให้ยาย จุดให้ยายแล้วก็ให้แกเขียนเอา
เอาคือดับแล้ว
เขียนดับให้แช็คดูแส
เออตรงไหนไอ้บีกัมน้ำตาลเฮ็ดหลังเคยคือถูกต้องแล้ว
เทียนดับเทียนดับเทียนดับ
เอาไฟแช็กไปแน่ไฟแช็กเขียนดับ
ขอไปแช่งหน่อยค่ะ
อันจุดให้เนี่ยจ้า
ต้องให้ลูกชายใหญ่เล่าก็หลานเนี่ย
มีสูตรใส่คือ
หลาน
เอาปูสามตัวอยู่นี่เสือแล้วหนาวมันบอก
ที่จันเราเป็นหัวหน้าแก๊งเฮ็ดได้ก็เฮ็ดได้ ถามบักเอนี่
ไม่นะบอลูก
ไม่ละจ้า
อ่ะแม่เสียบลูกเสียบให้ขนมหน่อยกันเลยแม่ขนาดแม่เนี่ย
เป็นเจ้าภาพทุกคนจ้า
นี่นี่ เสียบ
เอื่นเด้อเอื่นไปเอื่นเด้อ
อืม
เอื่นผู้ใดแน่ล่ะ
เยาวลิน
เบิร์ด
เอาเสียบดี
อันเกิมอัน
อะไร
หนึ่งสองสาม
เกิม
จุดเลยบอก
เออเลย
เดี๋ยวอันเอาร้านนะเอาให้ท่านก่อน
โอเคพอแล้วยาย
ดำถังถัง ดำถังถัง
โอเค
โอเค
จุ๊บจุ๊บจุ๊บกันพี่รักกันรักกัน
โอ้โห
รักกันรักกัน
เอาหมวยก็ตีแม่ก็เบียงสี่ว่ะ
เออรักกันรักกัน
หมวยก็ตีเบียงสี่ว่ะโอ้ยป่าเธอก็เลือกชุดไม่สวยแต่ป่าให้ล่ะ
เออรักกันรักกันนะพี่นะจุ๊บกันจุ๊บกัน
นี่วัดหอยตรงเลง
ไป
เอาลูกป่ะ
ไปกับพี่ไปกับพี่
มาป่ามา
มาค่ะมาค่ะพี่ มาค่ะพี่
เดี๋ยวเพิ่งนะโอเคหนึ่งสองสามเลยค่ะไม่เห็นไม่เห็นหน้าพี่แพรวอ่ะ โอเคหนึ่งสองสามโอเคได้แล้วโอเคมองนะทุกคนหนึ่งสองสามนาริตานาริตาโอเคค่ะโอเคค่ะ เออ
อย่างเดียวมาหอดนี่ มาหาอย่างเดียวมันจะบ่กล้ามากันมาดู
ใช่เราไปเตยพายเห็นไอ้บิ๊กที่เราไปเตย
กินได้ซ้ำใด แล้วก็นอนอยู่โคกนี่ก็
ยาเขาหน้า
เขามาเชี่ยนอยู่เหมือน
ไม่ใส่เตรียมตามใส่หนาเท
กันน้องเอิญมันมาดูนะกัน
หม้อใหม่
มาดู
ใหม่อ่ะ
ฟาดหลาย
ปีนี้เนาะมันมีผู้หลายเนาะ เกือบเกือบปีนี้ปีนี้เกือบหลาย
นายนายนาย นายนาย
กระติ่งน้องหน่อยแล้วกระติ่งน้องหน่อยกระชะติ่งน้องหน่อยกระชะติ่งน้องหน่อย ชะ ชะติ่งน้องหน่อยกระชะติ่งน้องหน่อยจิ จะ จิ จะ เฮ้ยคือนางกับยาถั่วแต่บัดเดียว คือนางกับยาถั่วแต่บัดเดียวอยู่คิงนิ่งมานี่ ทำลายแล้วใหญ่แล้วคุณยายแอว คุณยายแอวลายแล้วครับผม
จุ๊บโอ้ยตารูปรอตารูปรอยยาอุ้ม
โอ้ ย
รูปรอให้ยาอุ้ม
อ่ะฟ้อนฟ้อนแล้วเร็วตาติ่งใน อ่าฟอนเลยฟอนเลย ฟอนเลย เอาบัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำฉับไหมฉานไทยปนกันใจไอ้ฉันแล้วมาเจอนวลนางตะต่างหลางโอ้ยน้ำลายไหลอีกแล้ว เลี่ยงลางพาเดิน เอียงแล้วเอียงแล้วเอียงแล้วลูกโอเค ปวดหลังไปแม่ ปวดหลังไป โอ้ยน้อยนี่ก็หนักอยู่เด้อน้อยนี่เด้อ น้อยนี่ก็หนักอยู่เด้อตัวใหญ่อยู่เด้อ
เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป เอออยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสองหนึ่งไป อยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปน้ำลม แต่ละลมลมลม
ถือมาถ่ายไหม
แต่ละลมลมลม ป่าดังมาทวนทวน ทวนทวน
ถ่ายเลย
ทวนทวน
ดีๆ
เห็นบังไฟแสน
ตัวเห็นขากูเอาไหม
เห็นบังไฟแสน
ถ่ายไหม
ตั้งท่าสามสองหนึ่งไป
เอาไหม
เอ้ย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 ยินแห้งไร
ลงเฟซค่ะบ่ได้ลงกับค่ะสาวกับมึงมึงหมอแม่เห็นเห็นเขา
ยาจิปวดแขน